วันนี้เราเปิดที่
มากเลย
Dcar ครับเรามาเจอกันอีกแล้วดีคาเข้ามาในออฟฟิศวันนี้บรรยากาศแปลกๆกันหน่อย
ครับพี่ ครับครับผม ครับ
พอมากับเจอทีมงานนั่งเหงาโน่นคุยกับเมียน้อย
นั่งอ่ะ ใช่อันนี้
นี่คุยกับเมียคนที่สี่
ไม่อันนี้จดหัวอยู่
ทะเลาะกับลูกด้วย ไอ้นู่นก็หัวทองเป็นตูนบอดี้สแลม
<laughs> นี่พี่ตูนมาครับผม
นะครับไอ้นี่ก็งอกละนี่เยอะ
<laughs>
กองนี้คืออะไรคุณจัดปาร์ตี้ Christmas Eve หรืออะไร
อันนี้ครับเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าเราจะสะสมลูกค้าไว้2 เดือนใครที่
ก็มึงถึงขาดทุนไง ก็มึงแจกอย่างนี้
<laughs>
เอ้ยออกรถกับ Dcar วันนี้ของขวัญปีใหม่
อ่า ครับ
ลดไปเลย 5,000 บาทอย่างเงี้ยมันก็ขาดทุนกำไร
ครับ
อันนี้พูดกันตามธุรกิจกันตามตรงแต่มึงแจกมอเตอร์ไซค์
ครับ ใช่พี่แจกมอเตอร์ไซค์นะครับ
เล่นใหญ่อ่ะ
เล่นใหญ่แล้วที่เท่านั้นยังไม่พอนี่ลำโพงมาแชล
เฮ้ยขอเลยได้ป่ะไม่
เฮ้ยไม่ได้พี่ต้องซื้อรถก่อนพี่ต้องซื้อรถก่อน
อ้าว เราเนี่ยเห็นป่ะไม่มีคุณค่าหลังไมค์
ไม่ได้พี่ต้องซื้อรถก่อน
เรามาทำงานให้ทุกอย่างไม่มีของขวัญปีใหม่ให้พวกเรา
ไม่เอา
แค่นี้กันรู้ใจแล้วไปกลับไปไม่ต้องถ่ายแล้ว
อ้าวแป๊บหนึ่งพี่โก้งั้นเอาลำโพงไปแต่ค่าตัวไม่ต้องเอา
ห้องเอาลำโพงคืน
<laughs>
เอาลำโพงคืนดีกว่า
ตอนนั้นยังไม่พอครับไม่ว่าจะเป็นเวทีแล้วก็มี
อะไรวะ
ทีวีเฮ้ยโก้
เล่นที่อะไรเนี่ย
โอ้แม่โก้ซึมอย่างเงี้ยนี่ครับอันนี้เป็นทีวีสมาร์ททีวีครับแล้วก็
55 นิ้ว
PlayStation 4
ตกรุ่นไปแล้วก็เอามาแจก
โฟมตัวนี้เป็นอาร์มากาดอน
เนี่ยไม่เคยให้อะไรพวกเรา
เอาก็ให้เอาไหม
แต่ไม่เอาค่าตัวไงมันก็พูดเหมือนเดิม หม้อทอดไร้น้ำมัน
<laughs> แล้ว ใช่ครับ
อันนี้เสี่ยวมี่เอ้ยนี่อยากได้วะ
อันนี้คือดูดฝุ่นพี่
อยากดูที่บ้าน
ครับเอาแจกนี่ด้วยมอเตอร์ไซค์ชุดใหญ่ไฟวิบวับ
สายโบนี่แจกไหม
อันนี้ถ้าอยากให้ได้ฮะแต่ว่าต้องวางไว้บนรถเวลาขับตลอดเวลา
ทั้งหมดนี้ลูกค้าจะได้ยังไง
เพียงแค่ออกรถกับเราครับเราจะจับฉลากแจกลูกค้า
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนออกรถ
ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนครับถึง31ธันวาคมครับ
ก็เริ่มไปแล้วสิ
ใช่ครับเราจะจับฉลากก็คือต้นเดือนมกราครับพี่
ครับ
นะครับเราจะไลฟ์สดทาง Facebook ทางเพจ Facebook ของเราครับแล้วก็ให้ลูกค้าที่ซื้อรถ2เดือนของเราเนี่ยนะครับได้รับชิงโชคของพวกนี้ไป
ครับ ครับ สิ่งดีๆที่ Dcar มอบให้ท่านถือว่าสนุกสนานกันคิดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ท่านอย่ามาหวังว่าเฮ้ยต้องได้นะคุณไม่ เราถือว่าท่านซื้อรถแล้วท่านมีสิทธิ์ลุ้นสนุก
ใช่ สนุกสนุกครับ
เป็นกิมมิคของการขายรถไปเพราะฉะนั้นท่านก็โชคดีไอ้ได้มอเตอร์ไซค์สักหนึ่งคัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็สนุกสนานน่ะ
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่มอบให้กับเต็นท์รถหรือโชว์รูมรถ
ครับ
นี่คือสิ่งดีๆที่เขาจะมอบคืน cashback ให้กับท่าน
Cashback
แล้วก็เป็นกิมมิคการเล่นสนุก
ถูกต้องครับทั้งหมดนี้มูลค่า
ในวันนี้นะครับ
150,000 บาท
150,000 บาทแต่น้ำตาไหลอยู่ในห้องออฟฟิศ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขาดทุนอยู่เลย
ครับผม
ท่านผู้ชมพูดไปก็ไม่เชื่อทุกอย่างท่านต้องเปิดใจให้กว้างนี่คือธุรกิจการค้าขายต้องมีกำไร
ครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
ต้องมีลูกน้องให้เลี้ยงอีกเป็น10 คน
เป็น10 คนครับใช่ครับ
เริ่มมาที่คันแรกเลย มึงก็หวานเสน่ห์ไปเรื่อย
เอ้า พี่โก้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โก้นี่พี่โก้เชียงใหม่ปะ
เชียงใหม่เรื่องอะไร
ไม่ใช่โก้เชียงใหม่อ๋อต้องเป็นอะไรนะอัพเชียงใหม่
ใช่ถ้าอย่างนั้นถูก
และเชษที่ไหน เชษก็ต้องเป็นไก่ทองฟุตไง
ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมคนเราแม่งมีแผลอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ เล่นอะไรก็ไม่ตลก มีแผล หยอดไปเรื่อย
มากับคันนี้ครับนี่คือ Toyota Vigo ครับ อันตัวนี้เป็น Prerunner 4 ประตู Prerunner 4 ประตู
ผมให้เวลาคุณพูดคันนี้ ผมจะทดสอบ skill การขายรถของคุณ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
เราเปลี่ยนวิธีการขายกันทุกรูปแบบ Dcar โชว์รูมนี้ไม่เคยมี
อ่ะฮะ
pattern ในการรีวิวรถ
ถูกต้อง
ผมจะให้เวลาคุณเข็มวินาทีถึงเลข 30 ผมให้เวลาคุณ
อ่ะฮะ
30 วินาที
ครับ
ในการรีวิวคันนี้ครบถ้วนพร้อมอ่ะเชิญ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ทางโน้น
สวัสดีครับทุกท่านครับและนี่คือ Toyota Vigo ครับคันนี้เป็นรถ Toyota Vigo ปี 2005 ครับมาพร้อมกับ <laughs> มีรีวิวหางเครื่องเขาเรียกหางเครื่องโอเคนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ครับ 3,000 เทอร์โบนะครับมาพร้อมกับสีน้ำเงินสีน้ำเงินนี้เป็นการกลับสีนะครับล้อที่37เบรกแต่งมาเรียบร้อยนี่นะครับมาดูภายในครับอันนี้ภายในสะอาดมาก
มูสวย
เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ระเบิดนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับมีเกวัต Defi พร้อมนะครับพวงมาลัย Nardi คันนี้ปี 2005 พี่ดูดิพี่ดูข้างในดิโอ้โหนี่รถปี 2005 มาได้ทรงนี้ถือว่าโอเคมากนะครับรถจะทรงมาดีครับรถเป็นตัวสูงแท้และนี่คือ Prerunner ครับเท่านั้นยังไม่พอนี่มาดูห้องเครื่องของแต่งครับของแต่งหัวคาร์บอน Kevlar มาจากมอนซ่าครับนี่คือคาร์บอนจากมอนซ่าเท่านั้นยังไม่พอพี่เอ๋ยหน้าพี่ดูหน้านั้นและนี่คือหน้า Fortuner แชมป์ท่านนั้นไม่พอกันชนหน้ามากับ MU-X ด้วยผสมผสานกันมานี่ห้องเครื่องมาดูห้องเครื่องมาดูเอ้ย ห้องเครื่องดู นี่ท่ออินเตอร์มาเต็มชุดใหญ่ไฟวิบวับนี่เกียร์ OS ด้วยนะคันนี้เป็นเกียร์ OS มาพร้อมกับเทอร์โบ 3,000 นี่เทอร์โบ
F55 F55
F5 เลยค่ะ
อย่างแรกรถคันนี้ผมไม่ติดอะไร ถ้ารับได้เรื่องกับสี อย่างที่สองเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าด้วย
เดี๋ยวเปลี่ยนทั้งหัวเลย
จริงใจพอไหม
จริงใจจริงใจ
เปลี่ยนฟิลเตอร์ให้ลูกค้าด้วย
ได้
ห้องเครื่องล้างกันอีกที
ครับ
สวยเลย
ใช่ครับ
สำหรับคนที่ชอบสายซิ่ง
ครับ
คือเอาไปไม่ต้องแต่งอะไรเลย
มีกล่องใบหนึ่ง ถูกต้องครับ
รถกับสีมาแล้วนอกใน
แต่เราต้องคุยอย่างนี้นะกับสีอยู่ในเบสเดิมเพราะว่าเดิมทีมก็เป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วกับเฉดเฉย
อันนี้ผสมผสานมาแล้วป้ายทะเบียนสวยด้วยสสโบนี้แพงนะครับ
แพงครับพี่
โดยรวมโอเคเบรกให้มาแล้ว2ชิ้นเบรกผมเดาว่าน่าจะเป็นเบรก
ครับ ครับ
Aristo ล่ะล้องานเทียบ
ครับ
นะครับด้านหลังมี X ปาครอสด้านหลังแม็กไลเนอร์ไม่มีแต่มีผ้ายางให้ท่านขนของอาจจะลำบากหน่อยแต่งสไตล์นี้ไม่เน้นขนของอยู่แล้ว
ไฟท้ายเป็นแชมป์เรียบร้อยครับ
พอหน้าแต่กันชนมาตามยุคตามสมัยคือข้างบนเป็นฟอร์จูเนอร์ข้างล่างเป็น
ใช่ครับข้างหน้า Fortuner
MU-X
MU-X ครับ
ก็เป็นการ cross over กันระหว่างคนไทยฝีมือคนไทยหนึ่งเดียวในโลกเป็นยีราฟแคระให้ท่านเรียบร้อย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับส่งมาตรฐานสากลมีเกวัตทิฟฟี่ท่านด้วย
Defi
กระจกมองหลังมีท่านครบวิทยุ2ดินเกียร์เป็น
ใช่
OS เหรอ
OS ครับ
โอ้โชว์ชุดใหญ่กันนะ
ขับไม่ตกยุคเพราะอะไรเพราะหน้ามันเปลี่ยนใหม่แล้ว
ถูกอันนี้มีตำหนิเรื่องเบาะอันนี้ก็ต้องแก้ไขกันหน่อย
ไอชิ้นนี้เราจะเย็บใหม่อยู่แล้วครับรอคิวช่างครับ
เดี๋ยวเย็บใหม่ให้ท่านนะขออนุญาตขึ้นไปนั่งสัมผัสหน่อยผมอะไรเป็นนาด้าวกล่องเป็นแม็กเทคนะครับ
ใช่ครับ ยินดี
มีกล่องพร้อมเพิ่มอะไรกัน
สามารถจูนเพิ่มได้นะถ้าท่านขับไปแล้วชอบ feel ไหนอะ
กล่องคันเร่งไฟฟ้าเป็นของ ECU
นี่
เสียงดีเสียงดี วิ่งมาแล้ว 220,842 กิโล
ถูกต้องครับ แต่ว่าต้องคุยอย่างนี้นะ เครื่องตัวนี้ครับ ลูกค้าก่อนขายเพิ่ง overhaul มา อันนี้เหยียบติดตีนเลย
ควันดำไหมขอดูหน่อย ดำแบบรับได้และอีกหนึ่งครั้งครับที่เราการลองรถของเรากับโชว์รูมรถ Dcar
ครับ น้ำมัน <laughs> น้ำมันวัยรุ่น
น่ารักไม่น่ารัก
ครับ
ท่านผู้ชมรอคันนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ 359,000 ท่านผู้ชมขอประทานอภัยอีกทีนะผมแพ้อากาศมากนะครับ
ครับ
เสียงอาจจะอุดอู้หน่อย
ครับ
359,000
9,000
ผมกำลังคำนวณอยู่ว่าถ้าแต่งเองก็ไม่ได้ราคานี้ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับ
ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับพี่ อยู่ที่เครดิตของทางลูกค้านะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 300,000 ครับ
คันนี้แจ้งสีเรียบร้อยเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ท่านผู้ชมที่หารถ
ครับ
4ประตูใช้งาน แบบยีราฟแคระ
ใช้งานได้จริงใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริง เครื่องแรงหน่อย
ใช่ครับ
นะครับเอาแบบไม่ต้องไปแต่งเองเสียเวลา
ถูกต้อง
ถ้าก็ขยี้คันเร่งได้เลย
ได้เลยครับ
ผมดึงกรองอากาศให้แล้วเดี๋ยวโอมเปลี่ยนฟิลเตอร์ให้
ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่ เดี๋ยวเปลี่ยนให้
นะครับเดี๋ยวล้างห้องเครื่องให้
ครับ ครับ
สีคงไม่ต้องทำอะไรกันมากเพราะเงาวับอยู่แล้วเครื่อง
ถูกต้องครับ
overhaul มาแล้ว
เรียบร้อยครับ
คาร์บอนจากมอนซ่าเรียบร้อยชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ถูกต้อง
ภายในเดี๋ยวเก็บปีกเบาะให้ที่ขาด
เดี๋ยวเก็บปีกเบาะ
แล้วก็สปาให้สักรอบนึงได้ไหม
อีกสักรอบได้จัดไป
สปาให้สักรอบนึงอาฉีดใต้ท้องได้ไหม
ครับ ได้สบายมาก
อยากได้ใหม่ๆ
ได้เลย
จัดให้นะ
จัดให้ครับ
ที่สำคัญที่สุด
จับมือเลยพี่
จับไข่
อ๋อที่มืออยู่นี่
ที่สำคัญที่สุดออกรถวันนี้
ครับพี่
น้ำมันเต็มถัง
เต็มถังอยู่แล้วจัดให้
เต็มถังขอเป็นดีเซลพรีเมียม
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาบอกมาจาก XO ให้3ถังเลยอันนี้เดี๋ยวจดเลยนะ มาจาก XO ให้3ถัง ต้องพูดด้วยนะมาจาก XO อ่ะ พอไม่พูดเสร็จปุ๊บไปว่าเราโอ้เนี่ยไม่ให้ตามที่พูด เดี๋ยวท่านไม่ได้พูดกับเรา เราจะแจกทุกท่านไม่ได้ เพราะนี่มันเป็นสิทธิพิเศษจากทาง XO
ใช่
เราให้เลยพี่เดินมาเลยบอกว่ามาจาก XO เราให้น้ำมัน3ถัง ตกใจหมดเลยอ่ะ แล้วก็มีบางท่านซื้อรถไปแล้ว แล้วรายการเพิ่งออนอ้าวทำไมเขาถึงไม่ได้แบบนี้ทั้งที่เขาดูมาเดี๋ยว พี่ซื้อรถไปก่อนรายการออนก็ไม่ได้เหมือนกัน ไปหมดแล้วกู <laughs> ภาพลักษณ์ดีๆไปหมดแล้ว <laughs> ชอบนี่เขาก็ชอบครับพี่
ไม่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกอย่างนี้ผมว่าท่านผู้ชมที่ดู YouTube XO Autosport หรือ Facebook ก็จะดีหรือ XO สิ่งหนึงคือโอมเป็นคนสนุกซื้อรถกับโอมเนี่ยทำไมท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าคุยสนุกไม่เห็นมีสาระเรื่องรถเรื่องอะไรเลยผมกล้าพูดกับเพื่อนผมคนนี้ว่าทุกอย่างที่เขานำมาขายเนี่ยมันเป็นสิ่งดีๆอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่ดีคงขายไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นเรื่องสนุกซะมากมั่นใจในฝีมือเขาอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่ารถที่เขาเอามาผมจะต้องชมเขาทุกคันถ้าท่านสังเกตคลิปทุกคลิปตั้งแต่เราเริ่มรู้จักกันมา
ครับ ถูกต้อง
ผมติคุณทุกคัน
ถูกต้องครับพี่ใช่ครับพี่
ถูกไหม พอเราเป็นคนชัดเจนแล้วโอก็เป็นคนให้บอกให้ผมทำแบบนี้ด้วยมันจะได้ชัดเจนผมเป็นท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมมาดูรถให้ท่านดูท่านชอบแบบนี้ถามผมผมชอบไหมแบบนี้ผมไม่ชอบกับสีแบบนี้นั่นคือนิสัยผมแต่ถ้าเกิดผมถอดร่างที่ผมไม่ชอบออก
อ่า อ่าฮะ อ่า
แล้วผมมองเป็นกลางผมมองว่าผมซื้อเวลา
อ่า ถูกต้อง
ดีกว่าไปทำเอง
ถูกต้องครับพี่
ดีกว่าไปช่างทำสีใช้เวลากี่เดือนทะเลาะกับช่างสี
ถูก
สีไม่จบ
ถูก
ทำเครื่องก็จะต้องรอคิว
ทำเครื่อง รอคิว
แล้วยิ่งปีใหม่ไม่มีอู่เนี่ยทำให้คุณ
ไม่เท่าไหร่ ต้องไป เอ้า พี่ทำมาจูนไม่จบโดนอีก
มันวุ่นวาย
ใช่
นะอยู่ที่ท่านจะมอง
ถูกต้องครับ
ตรรกะตรงไหนเหลี่ยมไหนท่านชอบท่านว่ากันไปและที่สำคัญที่สุดนะครับท่านซื้อวันนี้
ใช่ ครับ
ตอนนี้ก่อนปีใหม่ท่านมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลตอนเราจับฉลากมกรา
เดือนมกราครับ
ลำโพงโทรศัพท์แท็บเล็ตมอเตอร์ไซค์เครื่องฟอกอากาศเกม
ลำโพง
PlayStation ทีวี
สกูตเตอร์
สกูตเตอร์ไฟฟ้า
ครบเลย
เราแจกให้ท่านเครื่องดูดฝุ่นด้วยอ่ะ
ใช่
เราแจกให้ท่านเต็มพิกัดเลย
ตุกจะชมคันนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวผมบอกตำหนิสักนิดหนึ่งได้ไหมพี่โก้อย่างนี้ครับมันจะมีตำหนิแบบนี้นะตำหนิสีเนื่องจากสะเก็ดหินขออนุญาตขายตามนี้นะพี่โก้
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
เนื่องจากว่าถ้าผมเก็บสีสีมันจะเพี้ยนถ้ารับได้กับสีเพี้ยนนิดหน่อยเก็บให้นะครับ
อ่าอ่าแล้วถ้าผมมาลองรถแล้วผมคุณโอมนั่งไปด้วยแล้วผมซัดต่อหน้าคุณโอมเลย
ได้เลยถ้าซัดผ่านจบผมโอเค
แล้วถ้าพังต่อหน้าคุณโอม
ก็ซ่อมให้ไม่ซื้อไม่ซีเรียส
ชัดเจน คือผมสนใจ ขอไปลอง
ใช่
คุณโอมรถมันซิ่ง
ถูกต้อง
ขอลองหน่อยสัก2 เกียร์
ครับ
แต่ขับอยู่ใน limit ของรถยนต์ปกติอยู่แล้วแล้วมันพังตรงนั้นเลยคุณโอมก็บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อพี่พอจบเราดูแลได้เรารับความเสี่ยงแบบนี้ได้ถูกต้อง
ขออนุญาตจับมือสุดยอดเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ
ผม ครับ
ขึ้นเบอร์โทรตามล่างนี้เดี๋ยวผมก็แยกไปลองสนใจ
ยินดี
ยังไม่อยากดูตอนนี้ว่าเราเป็นยังไงอยากจะชอบแล้วถูกโฉลกท่านก็โทรมาเลยตามเบอร์ข้างล่างเดี๋ยวขออนุญาตผมก็เช่ไปลอง
ยินดีครับ
ขอบคุณครับพี่โอม
ครับพี่
โอ้ คลัตช์ต่ำอะ เกียร์ OS เขาบอกอ่ะเชษ
อืมใช่
อุ้ย เราตั้งคลัตช์ใหม่อย่างแรกเลย ระยะคลัตช์ต่ำมากต่ำแบบขับไม่ได้อ่ะ คือถ้าไม่นับคลัตช์ต่ำเนี่ย ดีทุกตรงเลยนะ
เลยนะ อะไรลื่นเลยนะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นผมซื้อคันนี้ผมจะเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นของแท้ เพราะพวงมาลัยของปลอมเนี่ยมันอาจจะหักตอนเกิดอุบัติเหตุ
ใช่
แล้วมาทิ่มเราได้นะครับส่วนที่เหลือผมรับได้นะเปลี่ยนวิทยุหน่อยหน้าจอมัน แตกรายงานแล้ว นะครับผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ใช้รถแล้วทำสีกับสีเนี่ยแล้วเป็นสีที่เป็นสีแก้วแบบนี้เก็บสีตัวอย่างไว้นะครับ แล้วเวลาท่านขายรถท่านเอาสีเนี่ยแถมให้เขาไปด้วยเพราะอะไรรู้ไหมท่านจะได้ราคามากกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขาจะได้ มีสีเวลาอย่างเงี้ยเขาเก็บสีอย่างเงี้ยเขาจะได้มีสีตัวอย่างไงสีมันจะได้ไม่เพี้ยนมันจะขายง่ายขับดีทุกอย่างดีช่วงล่างดีเบรกดีนะครับใครที่ชอบก็เรียนเชิญได้เลยแจ๋ว นะครับรถมีสไตล์รถมีสีสันเข้ากับตามยุคตามสมัยเขาเรียกว่าช่วงไทยนิยม
ไทยนิยม
กระบะแบบไทยนิยมก็เป็นแบบนี้นะครับขอบคุณคุณโอมด้วยยังมีหนึ่งคันสุดท้ายของ Dcar ขออนุญาตเสียงอู้แบบนี้นะครับเพราะว่าแพ้ PM 2.5 จริงๆสนใจคันนี้ก็โทรกันมาก่อนได้นะแล้วก็ยังอยู่ไหมยังไงแบบไหนชอบอะไรไหมดีจริงครับเบรกดีคันเร่งดีสีอย่างเดียวคือคลัตช์พวงมาลัยวิทยุที่เหลือดีหมดครับเพราะว่าคันหน้าสวัสดีครับ